พันโทหน่ายมอซอโฆษกกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF ตรวจเยี่ยมชาวจีนภายในศูนย์บัญชาการรักษาความปลอดภัย BGF เมืองเมียวดี เพื่อตรวจสอบความพร้อมชาวจีนจำนวน 1,439 คน ที่จะทยอยส่งกลับประเทศระหว่างวันที่ 6-9 มีนาคมนี้ ด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำ 19 เที่ยวบิน การสอบถามผ่านล่ามหลายคนให้ข้อมูลว่าระหว่างที่ทำงานเป็นสแกมเมอร์ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและนายจ้างทำร้ายร่างกายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำโทรศัพท์มือถือและทรัพย์สินที่ตรวจยึดไว้คืนให้กับชาวจีนกลุ่มนี้ด้วย ส่วนขั้นตอนการส่งตัวชาวจีนจะปฏิบัติตามแผนเหมือนกับครั้งที่แล้วค่ะก็คือใช้รถทัวร์3คันเข้าไปรับชาวจีนในฝั่งเมียนมาที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2โดยมีเจ้าหน้าที่สถานทูตและตำรวจจีนติดตามไปโดยสถานทูตเตรียมบัตรหมายเลขคล้องคอเพื่อให้ตรงกับบัญชีรายชื่อก่อนจะนำรถบัสกลับมายังฝั่งไทย พอมาถึงไทยหน่วยเฉพาะกิจราชมนูก็จะจัดทหารประกบแบบ1 ต่อ 1จากนั้นค่ะจะนำเข้าสู่กระบวนการของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเก็บเอกลักษณ์บุคคลและลงทะเบียนแบ็คลิสต์ค่ะขั้นตอนสุดท้ายก็จะนำตัวขึ้นรถเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดตรวจสัมภาระก่อนนำตัวขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางกลับประเทศ การส่งกลับคนจีนในล็อตนี้จะใช้เวลาทั้งหมด4วันค่ะ3วันแรกก็คือ 6-8 มีนาคมจะทยอยส่งกลับวันละ 6 เที่ยวเที่ยวบินละ 76 คนรวม 1,368 คน วันที่ 9 มีนาคมอีก 1 เที่ยวบินจำนวน 71 คนรวมทั้งหมด 1,439 คน สำหรับการส่งกลับชาวต่างชาติสัญชาติอื่นๆนะคะทางการไทยยืนยันว่าประเทศต้นทางจะต้องประสานผ่านทางสถานทูตและกระทรวงการต่างประเทศของไทยว่ามีความต้องการจะรับคนของประเทศตัวเองกลับ จากนั้นก็จะดำเนินการประสานต่อไปยังกองกำลัง BGF ให้ส่งคนข้ามมาฝั่งไทยแล้วก็เดินทางกลับประเทศต้นทางโดยไทยเป็นเพียงทางผ่านในการส่งกลับของชาวต่างชาติเท่านั้นค่ะ